สูงวัยสูงวัยสูงวัยใจแซ่บ ศิลปะ
จริงๆอะผมเมื่อก่อนตอนเด็กๆก็เริ่มชอบหัดวาดภาพ
ครับ
อ่าแล้วก็วาดมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้วผมก็ไปเรียนกับอาจารย์ที่เขามีชื่อเสียงดังๆอ่ะ
ครับ
เออไปดูว่าเรื่องสีเขาประกอบยังไงภาพเขาวางยังไง location เออจะวางยังไงทำให้มันน่าดูอะไรเงี้ยผมก็ฝึกวาดมาเรื่อยๆตอนที่ผมฝึกวาดนะผมก็ปฏิบัติธรรม
มีน่า
เออทีนี้รูปวาดผมจะออกไปทางธรรมะเป็นรูป
ใช่
คือสติพอตื่นรู้ปั๊บเนี่ยสมาธิมันมาดิตั้งมั่นทีนี้พอเราออกพอมันตั้งมั่นแล้วเนี่ยเรามาดูข้างนอกเนี่ยเวลาตามองอะไรเนี่ยมันก็ยังเห็นตรงนี้อยู่อ่ะเห็นจิตใจที่ตั้งมั่นอยู่เป็นสมาธิอยู่เนี่ยคุยกับอาจารย์เนี่ยก็ผมยังเห็นใจอยู่นะเป็นตั้งมั่นสมาธิอยู่
โอ้แต่มันก็ไม่ไล่หลังใจ
เคยคิดไหม ทำไมเราต้องมีใจ ไว้ตั้งคำถาม ไว้หาคำตอบหรือเพื่อเชื่อใจ